สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหุงข้าวหอมมะลิและข้าวกล้องหอมมะลิกันค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แถมประเทศไทยเนี่ยยังเป็นผู้ส่งออกข้าวหอมมะลิอันดับต้นๆของโลกด้วยค่ะ เนื่องจากมีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่มนะคะ เป็นเอกลักษณ์ทำให้เป็นที่นิยมมากๆในตลาดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือข้าวกล้องหอมมะลิ ก็คือข้าวหอมมะลินั่นแหละค่ะ แต่ยังไม่ได้ผ่านการขัดสีนำเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออก เพียงแค่กระเทาะเอาเปลือกออกเท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มหุงข้าวกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะเป็นขั้นตอนของการตวงข้าวค่ะวันนี้เราจะหุงข้าวอย่างละ2ถ้วยนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของการซาวข้าวค่ะเพื่อทำความสะอาดเราจะซาวข้าวเพื่อทำความสะอาดสักประมาณ2รอบค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คืออัตราส่วนของข้าวต่ออัตราส่วนของน้ำ ปกติเนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ยเราจะใช้ข้าว1ส่วนต่อน้ำ 1.2 ส่วนนะคะ วันนี้เราหุงข้าวเนี่ย2ถ้วย เราต้องใส่น้ำทั้งหมด 2.4 ถ้วยค่ะ 2.4 ถ้วยก็ประมาณ2กับเกือบครึ่งอะค่ะ ส่วนข้าวกล้องเนี่ยเนื่องจากว่ามันยังมีเปลือกอยู่นะคะ เราก็จะใส่ข้าว1ส่วนต่อน้ำ2ส่วนค่ะ ก็วันนี้ก็จะใส่น้ำทั้งหมด4ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาใส่หม้อหุงข้าวกันเลยค่ะ กดคลุกนะคะ เมื่อข้าวเดือดแล้วนะคะ รอสัก10นาทีค่ะ จึงค่อยเปิดฝาหม้อกันค่ะ
อันนี้ข้าวหอมมะลินะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทั้งข้าวหอมมะลิและข้าวกล้องหอมมะลิเป็นแหล่งวิตามิน B1 B2 B6 แคลเซียมและฟอสฟอรัส เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญแก่สมองและร่างกายสำหรับข้าวกล้องเนื่องจากไม่ได้ขัดสีเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออก จึงทำให้มีใยอาหารมากช่วยให้ท้องไม่ผูกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กับช่อง TM Thai Rice และครัวเก้ามงกุฎด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ